สวัสดีครับสวนฟาร์มความสุขความสุขง่ายๆตีคนกันยาได้วันนี้ปลามาพอราคางัวตลาดนัดภูทองจังหวัดพะเยานัดวันตีวันตีแปดที่ผ่านมาเนาะ
อืม ดู
วันนี้มาซื้องัวปูเล่นี่ครับวันบ้านต่อมลายต่างไปต่างกว้านบ่นะครับ วันนี้เปิ้นเลี้ยงเล่ครับเดี๋ยวเล่มาก่อนครับเล่ราคาดีเหลืองัวมามันครับเดี๋ยวเอางัวอ้วนงัวปูงัวแม่เอาหมดครับเดี๋ยวนี้นะงัวเล่จะดีกว่าแม่นี่ก็สองหมื่นปลายครับแม่ใหญ่ๆจริงๆเนาะแต่เรามาซื้องัวปูครับ ปูก๊อกน้อยงัวเกือบสองขวบนะครับ แก่ละหำย่อนลงละเนี่ยตัวนี้ครับ งัวเล่เขาแซงเนี่ย นี่เล่บะเล่เล่บะล้นเนาะอ้วนดีอยู่ครับ กาสินอยู่ที่สิบห้า
ไว้เหรอ
ใบเท้าครับนี่นะ สิบห้าใบเท้า
เดี๋ยวจะนี่เขาใครได้ตัวได้อ๋อโอ้สื่อนี่
เอาไปขายกาดก็ได้วางวาง ปันได้ห้าร้อยก็ตึงดีครับนี่นะเอาขึ้นรถเรียบร้อยขึ้นรถยากรุ่นนี่ไอแอดแบบเป็นเจียกเป็นปอนี่ขึ้นรถยากขนาดนั้นครับกำแรกเอาขึ้นสามคน ว่าจะเพลิดตกห้องเนาะมีห้องเหมืองฮั่นว่าจะเพลิดตกละ ก็เลยห้องคนมาจ่วยหำสองคนกลายเป็นเอามาดึงจ่วย มาซื้องัวกระตังมาแอวครับไปได้ไปหั่นไปนี่อำเภอนั่นอำเภอนี่ก็ม่วนไปหำยังครับนี่ก็มาโละหาซื้อตามบ้านครับนี่นะ งัวปู้ก๊อกน้อยตัวแล้วก็งัวแม่งัวตัวตัวสิบสามครับตัวดำ ตัวต้องหลุมห้าปัน สิบสาม กับห้าปันสิบแปดครับเอาไปขายก็ได้ตัวปันตัวปันก็ตึงดีเนาะ
ครับ
นี่ก็มาเอาแหมคอกหนึ่งครับสามคอกแล้วนะ
สูงอยู่นะ
นี่งัวก๊อกน้อย ตัวสามปันสี่ปันครับนี่นะขายสี่ปันห้าแถวๆนี้ครับ
โอ้อยู่ปุ่นนะ
งัวก๊อกมะลิกิ๊กก๊อกมาเก็บเอาครับงัวหายากแล้วประเดี๋ยวนะใครอดได้ก็อดไปก่อน แต่ใครอดบ่ได้ก็โทรมาครับศูนย์เก้าหนึ่งเจ็ดหกสองเก้าศูนย์หกหรือมาเอลมา พอกันราคากันตีกาดตลาดนัดภูทองจังหวัดพะเยาเนาะอยู่ ถ้ามาตางในเมืองก็อยู่ซ้ายมือถ้ามาตางภูกำยาวก็อยู่ขวามือครับติดถนนเนาะ อยู่ ใกล้กับตลาดนัด ตลาดภูทองตลาดถาวังทองเนาะ งัวกี้ก็รักสามปันสี่ปันเนี่ยกูไม่ลูกครับนี่ กูไม่ลูกตีกาดมันซื้อขายกันเก้าสี่ครับนี่ สองสี่สองสี่ ราคานี่ ราคาขายแต่ราคาซื้อมาตอนได้บ่ฮู้เนาะแล้วก็ราคาขายนี่เอาไปต่อกันได้อยู่ครับนี่นะงัวงามถ้าขายได้งัวงามก็เอิ้นกันมาได้ครับ สาวปลายสาวแก่ๆมันบ่โป้นครับตัวตะกี้ก็สองสองสองเต็ม เนาะซื้อซื้อมากะลุ่ม ครับราคาประมาณนี้ อันนี้ก็ ไปพองัวก็ต่างแอวจ้ะนี่ครับปอก้าเนาะ แล้วก็มาพองัวตีของเปิ้นนี่ล่มครับ เปิ้นว่าเป็นไข้ขาก็เฮาก็มาพอมาใจพอกัน แอวพอกันเป็นประสบการณ์เนาะถ้างัวไข้เจ็บแข้งเจ็บขาก็ฟังห้องหมอก็ฟังฉีดยากันก่อนนะครับไข้มันเร็วเนาะ อันนี้ก็มาปาคนมาพองัวของแม่นี่ครับ เปิ้นใครได้จะได้จะได้ มาเลือกเอาครับมีราคาทุกตัวเนาะ งัวมาน งัวซืองัวก๊อก หรือกูไม่ลูกก็มาพอเอาครับราคาเบาประเดี๋ยวเลือกได้เลยครับแต่ก่อนเป็นสองหมื่นสามหมื่นสี่หมื่นเป็นห้าหกหมื่นก็มี เดี๋ยวงอถูกครับเหลือกู หมื่นปลายสองหมื่นปลายนี่งองามนะครับประเดี๋ยวนี้นะ นี่ก็ เอฟ ซี เมืองเทิงดูจาก YouTube ครับน้องไม้ก็ปอเป็นเนาะอยู่เมืองเทิงบ้านเกียงนี่ ห่างกันน้อยเดียวครับครับไปชั่วโมงกลับชั่วโมงเอางัวไปส่งเปิ้นกูไม่ลูกแล้วก็เปิ้นมาพอแหมอยากได้แหมกูหนึ่งว่า อยากได้แหมกูไปเป็นแม่บอกแม่พันธุ์เนาะมาเลือกเอา งัวมานเป็นกันอยู่ สองปันครับนี่นะก็เลยไปเลือกเอา ตีกาท่านตัวกูไม่ลูกชิบปลาย เอาไปส่งให้เปิ้นเนาะแล้วของเขาตีขายคือเปิ้นตีเปิ้นเอาไปเลี้ยงนี่งัวกูไม่ลูกลูกปู้นะครับกูตะกี้นะตีลูกใหญ่นะสาวปลายครับลูกมันงามครับถ้า
พอยังไงเลยว่ะหมู
เลี้ยงไปแหมสักห้าหกเดือนก็หมื่นหมื่นปลายแล้วครับงัวนี่นะ ถ้าเอาไปสักสองปีก็ถึงล่ำครับ งัวได้ฟรีแล้วแม่มันนะ
ห้าตัว
งัวสองหมื่นครับ ถ้าเลี้ยงสักสองปีทายโค้งทายเขี้ยวเนาะงัวบลิกิ๊กก๊อกมันนี่ก็ตัวนี่ครับสามปันสี่ปันงัวตั้งหน้านี่นะครับ
<laughs> ยังยัง
เอามาซื้อมาก็ต้อง
ของมันใหญ่ตาย
สามปัน
ทรงเหมือนกันเด้
แกนแก๊กครับได้ตัวห้าร้อยต่อปันก็ถึงดี งัวน้อยก็ได้กำไรห้าร้อยก็ถึงดีนะครับถ้างัวใหญ่ความเสี่ยงหนักงัวน้อยความเสี่ยงน้อยเงินน้อยทุนน้อยเนาะ อันนี้ก็ เป็นคอกตีตลาดนัดภูทองจังหวัดพะเยาเนาะถ้าใครมาถ้าตั้งแต่หันหน้าเข้าก็อยู่คอกที่สี่เนาะ หันหน้าเข้าอยู่คอกที่สี่อยู่ซ้ายมือเนาะคอกอยู่ตลาดนัดภูทองจังหวัดพะเยาถ้าใครอยากได้งัวเลี้ยงงัวขุนงัวอย่างก็ลองสั่งลองเอื้อนกันมาพอเนาะ นี่ก็เอางัวมาส่งน้องใหม่ครับสองกูไม่ลูกเนาะกูไม่ลูกลูกปู้ตัวกูไม่ลูก
อืมยังอันนู้นน่ะ
แม่ตัว
เออดอกเสียงไปเอาที่ไหนมานี่มาฟังกะ
เอามาส่งนี่เป็นมีนี่แปดตัวแล้วครับคอกเป็น
ดอก
กว้างดีนะครับมีตีให้
ปึงกันนี่ เรื่องดี
ตีสวนครับสวนลำไยแล้วก็ มีหญ้าให้กินเนาะล้อมลวดหนามไว้ล้อมไฟด้วย
แต่ยงยง
มีตีปล่อยให้กินครับตีเป็นเหมาะครับเหมาะกับเลี้ยงงัวเนี่ยนะแล้วก็นาปังเปิดว่าปลาดูดแล้วครับ ได้เฟียงนาปังมากินละงัว งัวใส่ดีอยู่ครับแต่ถ้าปล่อยแหมสักกำเนี่ยใส่แล้วนี่อัดก็นี่เนาะอันนี้เริ่มใส่ใส่มากำแรกแกว่าไปได้ไข่ได้ปล่อยเอหลังๆมา แล้วลำยงลำไยกับปล่อยที่สวนลำไยก็เริ่มใส่ขึ้นมางัวปล่อยนี่มันตึงอ้วนหรือว่าขังนะเนาะ งัวปล่อยได้กินหญ้าที่มันเป็นกินหญ้าธรรมชาตินั่นมันมันมันจะอ้วนจะ ผีกว่างัวตีกินแบบหญ้าปลูกเนาะเขาว่าจะอั้นกันเนาะ งัวใส่ยงยงอยู่ครับถ้ากิน เหมือนก็นี่ให้อัดก็นี่อยู่ ปอเปิ่นก็มีนี่แปดตัวแล้วครับเอามาเพิ่มแหมสี่เนาะไปสิบสองปอมา ตอมไว้เนาะ แล้วก็หื้นงัวหมู่นี้ออกลูกออกเต้าไปแหมเนาะ พอเปิ้นว่าราคางัวถูกจี้ก็เลยหางัวเพิ่มงัวเลี้ยงเพิ่ม อีกามันราคางัวคนที่เคยเลี้ยงมาเหมือนครับ ถึงรู้ถึงเคยได้กับมันก็คือ ตอนราคางัวลงก็ไปเฮ่งซื้อเฮ่งซื้อจี้กันเนาะ ซื้อได้ดีนะครับ
กันใหญ่แล้วนี่
แต่บางคนมือใหม่นี่บ่เคยได้กับมัน
ราคามันจะได้นะ
ราคาแพงก็ไปซื้อซื้อกันราคาถูกใจอ่อนเทขาย ขาดทุนเต็มแพดเนาะ
จะได้
ขาดทุนไปแสนสองแสนบางคน
นี่ก็ปู้นี่นี่สองปู้แล้วนี่
อันนี้เป็น ตอนมันแพงมันขายไปก่อน พอถูกมันก็กลับมาเลี้ยงครับ
ครับ
นี่นะ หางัวเข้าคอกเพิ่มครับ คอกเปิ้นตีเปิ้น
ไอ้ยะ
เอาไว้เลี้ยงงัวนี่เหมาะครับ มันเป็นดอย มันเป็นดอยเป็นม่อนเป็นม่อนครับ เจียงไฮ้อำเภอเทิงนี่นะ ที่ไปมานี่ครับ เป็นม่อนเป็นม่อนเหมาะต่อการแบบเลี้ยงงัวขนาดนั้นครับ เป็นป่าหญ้าแห้งครับ แถวนั้นนะ ตั้งหลายหั้นก็เป็นสวนยางเปิ้นปลูกสวนยางใหม่ บรรยากาศเหมาะครับนี่นะ เราก็เอางัวลงเนาะ นี่อยู่บนรถอยู่สองกูแม่ลูก นี่เอางัวลงก็เจ้าครับ พอเจ้าเปิ้นก็ชวนกินข้าวกินน้ำรู้จักกันไว้เนาะ รู้จักกัน พอมีคนแถวนั้นเปิ้นจะขายเราก็วิ่งไปเอา วิ่งไปพ้อคือกันได้ครับ มันบ่ไกลกันจักชั่วโมงนะครับ ถ่ายรูปมือกันพ้อราคาใกล้เคียงไปเอา ไปพ้อไปใจพอเรามันได้ก่อเนาะ รอบนี้ก็ไปพ้อสองคอกสามคอกก็บ่เป็นกันครับ อันนี้ก็อย่ามากินลาบกินแกงอ่อมกันเนาะ รู้จักมักคุ้นกัน
ครับ
ถ้าเจนามันใหญ่มางัวผู้ใหญ่มาก็จะได้แบบ
สูงได้เนาะ ถ้าเป็นสัตว์เป็นอย่างใกล้ได้ก็
กลับปิกไปเอางัวตัวเก่านะครับ มันจึงดีนะครับ ถ้ารู้จักกันไว้เนาะ อันนี้งัวป่อครับ
ถ้าได้ถ้าได้วะ
งัวป่อพันธุ์ เคลซีแหละ
อืม
สามหมื่นปลายครับไซส์นี้เนาะ
อืม
มาพอแหมคอกครับ
แดงหมดเนาะหัว
พองัวก๊อกนี่สามตัวไปขายขายงัวก๊อกเนาะ งัวปีก็มีงัวบ่ถึงปีก็มี ใครได้ตัวสิบเอ็ดตัวสิบสองตัวสิบสามตัว มันบ่ถึงเนาะราคายังบ่ถึงกัน ต่อกับบ่ได้หลุดไหลลงกันก็เลย ยังยังบ่เป็นกันเตี่ยครับ นี่งัวจี้มันจะถึงหมื่นครับตัวนิ้วอยู่ พองัวเปิ้นหลายครับสี่สิบปลายเกือบห้าสิบนะแต่ตีเปิ้นดีครับ ตีเปิ้นโอ้เป็นห้าหกสิบไร่ครับ เนี่ยคอกอย่างดีครับ
สิบ
ต่อเหล็กสแตนเลส เหล็กบ้องอย่างเงาะเลย งัวสี่สิบปลายราคามันค่อนข้างที่จะเต็มไปครับ ถ้าสามต่อสามหมื่นก็พอที่จะซื้อได้อยู่ครับ แต่อันนี้ก็มันเป็นงัวเมืองเนาะ พอไกลๆใหญ่พอใกล้ๆน้อยนะครับ ใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามมาด้วยนะครับ